แนวห่อข้าวจ้า มื้อนี้ไข่เจียว ไข่เจียว กาแฟก็ชงเรียบร้อยแล้ว กาแฟเอจะใส่เม็ดเซียนำจ้ะ เมล็ดเซีย เมล็ดเซียในกาแฟ ไข่เจียวเสร็จแล้วรอข้าวสวยจ้ะ แล้วก็จะได้ทำการห่อข้าว ไข่เจียวใส่ ผักชีลาวจ้ะ ใส่ผักชีลาวของแม่มนนะจ๊ะ ของช่องอีสานเดนมาร์คเพิ่นให้มา เดี๋ยวรอข้าว ใส่แนวห่อข้าวแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เมื่อยเมื่อยจ้า บ่อยากตื่น มื้ออื่นมีเรียน มีเฮ็ดงานเช้า วันเสาร์เฮ็ดงานเช้า ตาก็ยังเจ็บอยู่เด้อพี่น้อง ตาก็ยังเจ็บอยู่ แต่ว่ามันพอกระเทินนะ คันว่าสิบ่ไปโรงเรียนก็ได้ วันนี้ห่อข้าวกับไข่เจียวจ้า ไข่เจียวกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวสวยก็ใส่ข้าวก่ำนำเด้อพี่น้อง มื้อหน้าสิพาเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดข้าวมันจั่งงามเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คนถามว่า เอ๋ เฮ็ดจั่งใดข้าวคืองาม ทำไมทำข้าวเม็ดสวยดีจังเลย มื้อวานนี่นึ่งข้าวเหนียวไป ครูก็มาจกนำพี่น้อง ครูหนุ่มนั่นล่ะ ผู้บ่าวน้อย 30 ปี แต่ว่าลาวก็หน้าตาดี แต่ว่ามีแต่ผู้สาวไปหยอกลาว ตอนนั้นมานั่งกินจกข้าวเหนียวนำหมู่ป้าๆ เนาะจ้ะ <laughs> ลาวก็น่ารัก ครูก็ได้ จกข้าวเหนียวแซ่บหลายแหม เอาฮอดอันน้ำพริกอิหยังก็ แจ่วแหม แจ่วพริกป่นแหม ตักมาราดข้าวแล้วก็กัดกิน แนวป้าเอเฮ็ดไปใส่ถุงเนาะ ข้าวเหนียวมื้อวานปั้นใส่ถุงไป ให้ลาวถุงหนึ่ง บอกเลยดอกถ้ากินนั่น กินกับไก่ แต่ว่าเพิ่นก็กินกับไก่อยู่ กินไปกินมาแล้วเพิ่นเหลียวไปเห็นนั่นพริกน้ำปลา แล้วก็ตักเอาซ้อนน้อยตักพริกน้ำปลาขึ้นมา แล้วก็กัดกิน โอ๊ย เป็นตาแซ่บเนาะ พ่อใหญ่อันนี้กินไหม คิดว่าอยู่ ท้องฟ้าอึมครึมพี่น้อง ตาเอก็ยังแดงอยู่จ้า ตาก็ยังแดง มีความรู้สึกว่าเจ็บๆ ช้ำๆ อยู่ แต่ว่าก็อดเอา อดเอาพี่น้อง มันก็คันๆ พอกวนๆ นี่นะ มันสิเซาก็บ่เซา เมื่อคืนก็กินยาแล้วก็หยอดตาแล้วก็นอน มื้อนี้ทันได้หยอดตาเด้อนี่ มาเลย เดี๋ยวไปฮอดโรงเรียนจั่งสิกินยา แล้วก็เดี๋ยวหยอดตานำ งึดหลายก็ยังว่า บ่เซาจักเทื่อ เพราะว่าเอก็ยังอาศัยอยู่กับน้องแมวเนาะจ้ะเนาะ บ้านก็อยู่นำกัน มันก็เลยเป็นแบบว่า สิดีขึ้นก็บ่พอปานใด แล้วก็สิเซาก็บ่เซา พอกระเทิน คันๆ จักหน่อยอยู่ น้ำตาก็ไหลจ้ะพี่น้อง แต่ก็อดเอาพี่น้อง คือถ้าบ่มาโรงเรียนมันก็ เอย้านเอบ่ทันหมู่ คือถ้าพลาดไปมื้อหนึ่งแล้ว คือสิบ่ทันเขานะ ตั้งแต่ไปซุมื้ออยู่ก็ยังยากอยู่พี่น้อง ก็ยังเรียนยากอยู่ ถ้าพลาดไปมื้อหนึ่งแล้วก็คิดว่าคือสิหนักไปหน้าพุ้นล่ะเบิ่งทรง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคนเขาขุดหัวอันนั้นนะ หัวอิหยังเกาะ หัวน้ำตาล จะเป็นช่วงเทศกาลเขาขุดหัวน้ำตาลขึ้นไปขายเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านนี้ ถ้าชาวนานี่ เขาเจ้ามีตังค์เด้ เขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าเป็นคล้ายๆ กับบ้านเฮากับสหกรณ์แหม เขาสิบ่แบบว่าอยากปลูกหยังก็ปลูกตามใจเจ้าของนะ เขาเจ้าสิแบบว่า ถ้าตามที่เอเข้าใจเนาะ อันนี้เอเข้าใจแบบนี้เนาะจ้ะ เอบ่รู้ว่าถืก 100 เปอร์เซ็นต์บ่ แต่ว่าเอเข้าใจว่า เขาเจ้าเป็นคล้ายๆ กับกรมสหภาพแรงงาน คล้ายๆ กับเขตนี้ ปีนี้ให้ปลูกอันนี้ มันก็เลยสิบ่ซ้ำกันแหมพี่น้อง ก็เลยสิบ่เกิดการแบบว่าผลผลิตบางอย่างจะเยอะเกินไปแหม สมมุติว่าสวนของเอปลูกบักพร้าว เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ อันนี้เว้าถึงบ่ได้เกี่ยวกับว่าไม้ยืนต้นเนาะ อันนี้หมายถึงพวกพืชผักต่างๆ มาฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดดีเด้ สมมุติว่าปีนี้เอปลูกหัวน้ำตาล ปีหน้าเออาจจะปลูกอันข้าวบาเล่ เขาสิสลับกันไปไหม แล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ว่า มันสิบ่เกิดปรากฏการณ์แบบว่า สินค้าบางอย่าง ผลิตภัณฑ์บางอย่าง หรือว่าสินค้าของเกษตรกรบางอย่างมันสิล้นตลาด มันสิบ่เป็นเหตุการณ์นี้ มันสิประมาณเนี่ย ดี เอว่าดี คือเขาสิเฮ็ดให้มันพอดีน่ะ เออธิบายถูกบ่หมู่เจ้า เพื่อนๆ พี่น้องเข้าใจบ่ เอเว้าให้เข้าใจยากเกินไปบ่ สมมุติว่าเอปลูกหัวน้ำตาลแล้วปีนี้ ปีหน้าเออาจจะปลูกอันดอกลับ หรือว่าอันที่เขาจะเอาในไปเฮ็ดน้ำมัน เขาสิสลับกันไป บางปีก็สลับไปเป็น คือว่าปีนี้เจ้าปลูกอันนี้แล้ว ปีหน้าก็สลับไปเป็นอันอื่น สิบ่ซ้ำกันแหม สมมุติว่าในเขตเดียวกันนี่ มีทั้งหมด 10 ฟาร์ม ฟาร์มนี่ปลูกอันนี้ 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 สิบ่ให้มันซ้ำกัน ประมาณเนี่ย ดี เอว่าระบบเขาดีแล้วเขาดูแลทั่วถึงนำ สิบ่มีการแบบว่า ข้อยปลูกหัวน้ำตาลแล้ว ผู้นั้นก็ปลูกหัวน้ำตาล ผู้นี้ก็ปลูกหัวน้ำตาล ปลูกหัวน้ำตาลคือกันหมดบัดนี้ สิเอาเข้าโรงงานบัดนี้ หัวน้ำตาลล้น อันเข้าโรงงานบ่ทันจั่งซี้แหม ก็มีผล แต่ว่าอยู่นี่เขาบ่เป็นนะ เขาสิแบบว่า เจ้านี่ปลูก เจ้านี่ปลูก แล้วก็ปลูกแบบนี้ แบบปลูกบ่ซ้ำ อาจจะมีซ้ำ แต่ว่าหมายถึงว่าเขาสิบ่ให้มันเกินที่เขาต้องใช้แหม เกินที่ว่าจำนวนที่เขาปริมาณไว้เกินกำหนดนะ สมมุติว่าบ่แม่นว่าเอสิปลูก อยากปลูกหยังก็ปลูกจั่งซี้นะ มันบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮานั่น โอเค ถ้าปลูกข้าวก็มีแหน่ บางหม่องเขาก็ปลูกไร่อ้อยไร่หยังไปเนาะ แต่ว่าบัดนี้ถ้าปลูกหลายเกินไปจั่งซี้ ล้นตลาด ราคาก็สิถูกกดจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ ถ้าตามที่เข้าใจเนาะ ถูกกดราคาจั่งซี้นะ แต่อยู่นี่เขาบ่เป็น เขาเจ้าก็เลยแบบว่า ค่อนข้างสิแบบว่าคุ้มนะ ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ แล้วส่วนมาก เขาเจ้าสิแบบว่าซอยกันนำเด้ ดีดี ตามที่ได้ยินมาเอว่า เออ มันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็คือจั่งเฮาจั่งเจ้าจั่งซี้ สิไปเรียนเอากระดาษเขานี่ยากอยู่ เพราะว่ามันต้องขับรถไถ ขับรถหยังนำนะ เอคือสิบ่มีความสามารถไปไกลขนาดนั้นดอก คนที่ใจเอาก็จะดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางหน้าคืองามแท้ อยากให้พี่น้องเห็นนำ ทะเลหมอกคือเก่า งามคัก โอ้ย รอๆ บ้านแม่น แถวๆ นี่เป็นบ้านของช่องอีสานเดนมาร์กเนาะ หมาเป็ก แถวๆ นี่ล่ะ บ้านเพิ่นสิอยู่ โอ้ย บ้านเพิ่นแฮ่งแต่สิงามไปอีก เพราะว่าแฮ่งตั้งแต่สิเป็นหมอกคัก เพราะว่าเฮือนเพิ่นแฮ่งอยู่ใกล้ทะเลคัก หลังบ้านเพิ่นเป็นทะเลเลย เนี่ย โอ้ย งามเนาะพี่น้องเนาะ เมืองในฝันน่ะพี่น้อง เมืองในฝันอีหลีจ้ะ <coughs> บ้านในฝัน เมืองในฝันตั๊ว เห็นบ่ งามคัก ขับรถไปก็จ่มไปนำพี่น้อง <laughs> จักจ่มหยังวะติ พุ้นน่ะ เห็นบ่ หมอกเด้นั่นน่ะ สะออน เห็นกับตางามกว่าเห็นอยู่ในจออีกเด้อพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ประเทศเดนมาร์กเนาะ โอ้ย ตรงนี้คือว่ามันมีเฮือนคนบังหมอก ลาวก็เลยบ่ลง บัดนี้ยับไปอีกก็เป็นหมอกอีกพี่น้อง หม่องหั้นมันเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหุบลงไปนะ ก็สิเป็นหมอก เป็นไหน งามเนาะ งามคัก พระอาทิตย์บ่เห็นเลยมื้อนี้ 7 โมงครึ่งแล้วจ้า บ่เห็นพระอาทิตย์เลย มื้อวานก็ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่เด้ มื้อนี้บ่เห็น ตรงนี้ก็โล่งจ้า โล่ง โล่งก็หันมาหาเอจ้า มาเบิ่งหน้าป้าเอคนงาม ขี้มูกก็ย้อย ขี้มูกก็ย้อย ตาก็แดงพี่น้อง คือผีหลอกนี่สิไปโรงเรียน หมู่เขาถามเด้ มึงเซาไป บ่ <laughs> สิมาบ่ ไปอยู่ เอก็สิเป็นสายฮาในห้องจักหน่อย แต่ว่าส่วนมากก็จะฮาแต่กลุ่มเจ้าของ จากที่ไปเรียนแยกกลุ่มมาได้ 2 อาทิตย์นั่นก็จะเริ่มรู้สึกว่าความห่างเหิน เขาก็สิแบบว่าคล้ายๆกับ มันก็มีหลายกลุ่มหลายแขนงไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าไปเรียนนำกันตลอดตลอด เขาเจ้าก็สิเกาะกลุ่มกัน จั่งพวกเอ มีกันอยู่สามสาว คนไทยสามคน ก็สิเกาะกันไปจ้า เพราะว่าเอบ่ได้เก่งอิหยังเนาะ แต่เอสิเป็นสายแบบว่าเว้าได้อิหยังซี้นะ แต่อีกสองคนหนึ่ง พี่คนหนึ่งเพิ่นก็แบบว่าข้อมูลเยอะ เขียนจดอย่างเดียว เลขาส่วนตัวเนาะจ้ะ เป็นเลขาส่วนตัว น้องอีกคนหนึ่งก็เก่งไอทีนะจ๊ะ เก่งคอมพิวเตอร์ เพิ่นก็จึกจักจึกจักของเพิ่นคราวเดียวเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว เฮายังงมก้มอันเคลียร์อยู่ บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ ซอยกันจ้ะ สามคนหนึ่งก็ลากกันไปลากกันมา แต่อยากหัว สู้พี่น้อง บ่ถอยเด้ เว้าสู่ฟังซื่อๆ โอ้ย ทางหน้าสวย สวยงามมาก อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวบ่เห็นรถเลยจ้ะ แล่นเข้าไป งามคัก ข้างทางยังงามพี่น้อง อันนี้คล้ายๆกับว่ามันเป็นปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สมมุติว่าถ้าตามที่เอเข้าใจเนาะ เอาที่ตามที่เอเข้าใจเนาะ บ่ต้องไปเว้าพาดพิงผู้อื่น คือว่าพออากาศมันหนาวแล้วน้ำมันยังอุ่นอยู่ เพราะว่าทะเลมันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ แม่นบ่ ประมาณนี้บ่ หรือว่าไอจากใบไม้อิหยังขึ้นไป เลยกลายเป็นหมอกจั่งซี้บ่ แต่ว่าของพวกเอมันอยู่ใกล้ทะเลแหม เนี่ย ตรงนี้แฮ่งเป็นหลายคัก มืดเลย เพราะว่าจากทะเลขึ้นมา แถวๆนี้บ่ค่อยมีต้นไม้ มีห่างๆกันนะ ต้นเดียว ต้นเดียวจั่งซี้นะ โอ้ย งาม งามบ่พี่น้อง มาสะออนซอยแหน่เป็นหยัง ขับไวบ่ได้เด้นี่ ขับไปช้าๆ ขับตามหลังเขา ขับตามหลังเขาไปเรื่อยๆ บ่ได้ไปไวดอก ไปเรื่อยๆจ้า ทางหน้าน่ะงามคัก มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เอก็มาโรงเรียนเนาะ มื้ออื่นเอไปเฮ็ดงาน จะเฮ็ดงานมื้อหนึ่งไปแทนงาน พอดีนี่น้องเขาเจ้าสิไปธุระละมั้ง เพิ่นก็เลยถามว่า พี่เอว่างไหม มาแทนงานหนูหน่อย น้องคนไทย ก็เลยว่าได้เลย สบายมาก ก็สิไปแทนงานเพิ่น บรรยากาศงามพี่น้อง เบิ่งแหน่ ต้นไม้ก็เขียวดีขนาดจ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ใกล้ฮอดโรงเรียนเด้นี่ แต่ว่าพอดีมื้อนี้ขับรถช้าเนาะ เวลาก็กินไปเยอะเนาะจ้ะเนาะ เอก็สิฝากช่องเลยเนาะจ้ะ เลาะๆ หม่องเก่า เวลาเก่านี่ล่ะ ฝากช่องเนาะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าเอเนาะจ้ะเนาะ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ เด้อจ้า ไปช้าๆ แต่อย่าถอยเด้อพี่น้อง สู้ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ สู้ไปนำกัน ค่อยเป็นค่อยไปจ้า บ่ต้องไปฟ้าวไปเขียว บ่ต้องเขียวเจ้าของพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆ จ้า เขียวบ่ได้ เร่งบ่ได้ เพราะว่าหม่องใดยากว่าติ ตอนเก็บเหรียญ ตอนเก็บเหรียญเอบอกเลยว่ายากมากเลย ใช้เวลาเก็บเหรียญ 10 เหรียญนี่ตั้งโดนจ้ะ เป็นเดือนเลยจ้ะ 2 เดือนน่ะ เกือบ 2 เดือน ยังเหรียญแทบจะบ่ครบเนาะจ้ะเนาะ สู้เด้อจ้ะพี่น้อง ทำคลิปทุกวัน ขอลงคลิปทุกมื้อเอา ส่วนเพื่อนเดี๋ยวเขาก็มาเอง พยายามลงคลิปทุกมื้อ ทุกวันต้องมีหนึ่งคลิปอย่างน้อยนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้า เอก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ทะเลหมอกก็ยังอยู่ในทะเลหมอกอยู่ ขอบคุณอีกครั้งจ้า สวัสดีจ้า